อีกนานเท่าไรที่ฉันจะเริ่มใหม่นานเท่าไรที่ฉันจะก้าวไปฉันยังเพ้อให้แต่เธออยู่เสมอมามันไม่มีทางจะเปลี่ยนไป อีกนานเท่าไรก็ควรหันหลังกลับนานแค่ไหนก็ควรจะเลิกรัก เธอบอกว่าเธอนั้นเลือกฉัน
อ่ะคุณผู้ชมจู่ๆก็เรียกได้ว่าเหมือนจะมีกระแสดราม่าเกิดขึ้นเบาๆกับสาวก้อยอรัชพรนะคะภายหลังจากที่เธอเนี่ยได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาอย่างเพลงเลือกฉันก่อนเธอค่ะซึ่งเพลงดังกล่าวนี้ก็เป็นเพลงที่สี่ของก้อยแล้วซึ่งก้อยเธอก็บอกแล้วว่าจริงๆเนี่ยแต่งเพลงนี้นะคะต่อจากจางหายแต่แม่เนี่ยบอกพักเศร้าเธอเลยแวะไปแต่งโคจรด้วยรักแทนนะคะแต่ไหนๆแต่งไว้แล้วก็ปล่อยด้วยละกันซึ่งก้อยก็ได้บอกนะคะว่าฝากด้วยนะคะรักเพลงตัวเองทุกเพลงนะคะเผื่อมีคนรักด้วยก็แท็กกันมาได้ซึ่งนะคะตามช็อตเมื่อสักครู่นี่แหละที่เราได้ปล่อยไปนะคะก็เป็นเพลงใหม่ของสาวก้อยอรัชพรอย่างเลือกฉันก่อนเธอยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสดๆของสาวก้อยอรัชพรกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
อีกนานเท่าไรที่ฉันจะเริ่มใหม่นานเท่าไรที่ฉันจะก้าวไปฉันยังเพ้อให้แต่เธออยู่เสมอมามันไม่มีทางจะเปลี่ยนไป อีกนานเท่าไรก็ควรหันหลังกลับนานแค่ไหนก็ควรจะเลิกรัก เธอบอกว่าเธอนั้นเลือกฉัน ถ้าเธอหมายความอย่างนั้น เลือกฉันก่อนเธอได้หรือเปล่า
ได้ไหมแซมแรมเนี่ยแซมแรมเนี่ย
เอาเอาที่คุณได้ขอดีกว่า เฟี้ยวเฟี้ยวอ่ะ
ไม่นะก็อันนี้ก็ได้
นี่เหรอจริงเหรอ
คือคือเหมือนจริงๆกล้องมันอยู่ใกล้กูไงแล้ว
อ๋ออ๋อ
กีตาร์กูมันก็ดังใช้ได้
ซึ่งก็ไม่วายคุณผู้ชมค่ะที่บอกนะคะว่าเหมือนจะเกิดประเด็นดราม่าเบาๆกับสาวก้อยสำหรับเพลงเลือกฉันก่อนเธอก็คือมีชาวเน็ตนะคะบางส่วนนี่แหละคุณผู้ชมได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะถึงอดีตคนรักของสาวก้อยอย่างหนุ่มนิกกี้ณฉัตรซึ่งชาวเน็ตนะคะก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ประมาณที่ว่าแต่งเพลงให้นิกกี้อีกละทำไมไม่ move on นะคะบางก็บอกนะคะว่าก้อยเนี่ยยังรักนิกกี้ค่ะแยกย้ายนะก้อยท็อปอ่ะให้คนเก่าจริงๆเพลงนี้แต่ก็ไม่วายเหมือนกันคุณผู้ชมก็ยังคงมีชาวเน็ตนะคะแฟนคลับที่มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะที่เห็นต่างออกไปอีกมุมนึง ซึ่งก็มีแฟนคลับนะคะชาวเน็ตรายหนึ่งเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์บอกนะคะว่าจริงๆแล้วตอนที่ก้อยนะคะออกรายการพี่เจแปนเขาก็บอกอยู่นะทำเพลงเศร้าจะรุ่งเพราะคนไทยเนี่ยชอบฟังเพลงเศร้ามากนะคะดังนั้นทำเพลงเศร้าเนี่ยไม่ได้แปลว่าคิดถึงคนเก่านะคะซึ่งค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับคอมเมนต์ดังกล่าวนี้ของชาวเน็ตนะคะทางด้านฝั่งของก้อยอรัชพรเนี่ยได้มีการเข้ามากดไลค์นะคะให้กับคอมเมนต์นี้ด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าที่ก้อยค่ะเข้ามากดไลค์ให้กับคอมเมนต์ดังกล่าวนี้ต้องการจะสื่ออะไรนะคะหรือว่านะคะน่าจะเป็นคอมเมนต์ที่ถูกใจสาวก้อยก็อาจจะเป็นไปได้คุณผู้ชมและนอกจากนี้ค่ะชาวเน็ตคนอื่นๆนะคะก็มีการเข้ามาตอบกลับด้วยเหมือนกันค่ะบอกนะคะว่าเห็นด้วยบางคนก็ชอบโยงนะคะว่าลืมนกไม่ได้เลยแต่งเพลงแบบนี้เราว่าไม่เกี่ยวอ่ะคนแต่งเพลงเศร้านะคะไม่จำเป็นว่าลืมแฟนเก่าไม่ได้เนอะจริงมากนะคะเราไม่มีแฟนไม่ได้คิดถึงแฟนเก่าโสดมานานแต่ชอบเพลงเศร้านะคะบางอารมณ์มันแบบอินเนื้อหานะคะคำร้องเสียงของนักร้องคนคนนั้นนะคะเพลงนี้ก้อยแต่งให้รถสุคนนะคะที่เป็นเมียน้อยก้อยบอกในไลฟ์นะคะจริงนี่ก็ชอบฟังเพลงเศร้าเพลงช้าไม่ได้อกหักนะคะหรือเสียใจอะไรนะแค่ชอบแค่นั้นเลยจริงค่ะเราชีวิตแฮปปี้นะคะยังชอบฟังเพลงเศร้าๆเลยจริงค่ะเราไม่ได้อกหักนะคะยังชอบฟังเพลงเศร้าเลยค่ะซึ่งนี่ก็เป็นการเข้ามาคอมเมนต์นะคะจากชาวเน็ตจากแฟนคลับของสาวก้อยอรัชพรค่ะที่มีความคิดเห็นนะคะแตกต่างกันออกไปนั่นเองคุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าแหละคุณผู้ชมค่ะอย่าดราม่ากันเลยนะคะทางด้านของก้อยเนี่ยก็ได้พูดไปแล้วนะคะว่าการแต่งเพลงนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับความรักครั้งเก่าแต่อย่างใดนะคะคุณผู้ชมอ่ะหลังจากนี้สาวก้อยนะคะเธอจะมีเพลงที่ห้านะคะปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันไหมอันนี้เองนะคะพวกเราเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ
อีกนานเท่าไรที่ฉันจะเริ่มใหม่นานเท่าไรที่ฉันจะก้าวไปฉันยังเพ้อให้แต่เธออยู่เสมอมามันไม่มีทางจะเปลี่ยนไป อีกนานเท่าไรก็ควรหันหลังกลับนานแค่ไหนก็ควรจะเลิกรัก เธอบอกว่าเธอนั้นเลือกฉัน เธอจะหมายความอย่างนั้น เลือกฉันก่อนเธอได้หรือเปล่า
เอาเอาที่กูได้คอร์ดดีกว่า เฟี้ยวเฟี้ยวอ่ะ
ไม่นะก็อันนี้ก็ได้
นี่เหรอจริงเหรอ
คือคือเหมือนจริงๆกล้องมันอยู่ใกล้กูไงแล้ว
อ๋ออ๋อ
กีตาร์กูมันก็ดังใช้ได้